กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับแตงโม และผู้ที่อยู่บนเรือทั้ง ห้าหก คน ขอให้ไพ่เล่าเรื่องราวอย่างละเอียด ทุกอย่างแม่นยำชัดเจน ไพ่ซ้ำมีการทะเลาะ ไพ่ขึ้นมาซ้ำกามารมณ์ ในนี้หมายถึงยื่นบันได จะช่วยช่วยได้ แต่ไม่ช่วย สวัสดีค่ะ ชาวข่าวสด อาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัสโดยไพ่ The Key by ชัญญาและไพ่ต่างๆ ไพ่ชัญญาไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครค่ะ ชัญญาขอเปิดไพ่ The Key ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่นี้หมายถึงไพ่ มีตำแหน่งหน้าที่ดี ผู้ใหญ่ตัดปีก แปลว่าเกิดการ ตัดจบยุติบางอย่าง ไม่ให้บินต่อ เกี่ยวข้องกับเรื่องกามารมณ์ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องความพิศวาสบางอย่างค่ะ กราฟสูงขึ้น เป็นวิญญาณหรือการล็อกเอาไว้ เกี่ยวข้องกับสองคนที่ล็อกเอาไว้ ฉันจะหยิบเจ็ดใบค่ะ การพยายามว่ายน้ำ และการโกรธการปะทะกัน และกลับมาปรับความเข้าใจ แปลว่า มีใครบางคนที่กำลังที่จะปรับความเข้าใจกัน หรือพยายามประนีประนอมนะคะ ซึ่งในนี้คือการว่ายน้ำท่ามกลาง ทะเลแม่น้ำเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ ไพ่ซ้ำ มีการทะเลาะโกรธกัน มีการขัดแย้งกัน การยื่นข้อเสนอบางอย่าง มีไพ่ ในนี้เป็นไพ่เหมือนกับ ผู้หญิงและผู้ชาย ที่มีความอาจจะเป็นใครบางคนพิศวาสใครบางคนนะคะ การเรียนรู้บางอย่าง ไพ่น้อยใจ เงินน้อย คนที่มีปัญหาเรื่องเงิน คนที่ติดขัดเรื่องเงิน ฟ้าผ่าเกิดขึ้นฉับพลัน คือการเปลี่ยนแปลงฉับพลันกระทันหัน เกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็ในนี้ถามรู้สึกผิดไหม ฟ้าผ่า คนนี้ไม่เดินเข้าโบสถ์ ไม่เดินเข้าวัด ยอมเดินตากฝน นี่คือเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน การผิดคำมั่นสัญญา ผิดสัจจะ ฟ้าผ่าเกิดฉับพลัน เพราะเงินขาดหรือแบแบมือมามีแต่เหรียญ แปลว่าการเงินติดขัดอย่างฉับพลัน แล้วก็ อีกคนยื่นดอกกุหลาบ อีกคนไม่สนใจ ไพ่นี้การเรียนรู้หรือการพยายามทำความเข้าใจ เมื่อสักครู่ที่ไพ่พูดซ้ำ พยายามจะอธิบาย การยื่นข้อเสนอ ความรักแต่โกรธไม่ยอม อ่ะ ชยาจับใบเดียวเลยนะคะ อุบัติเหตุหรือไม่ ใช้ไพ่ The Key by ชัญญาอุบัติเหตุหรือไม่ ไพ่ไม่ค่อยดี เกิดกับการฆาตกรรมหรือไม่ การแบ่งชิ้นเค้ก แบ่งจัดสรรปันส่วน จริงๆแล้วทั้งสองอย่างเนี่ย รวมกันได้ เพราะมันคือการแบ่งจัดสรรปันส่วนบางอย่างหรือ ผลประโยชน์บางอย่าง ชัญญาขอหยิบมาห้าใบของขวัญชิ้นใหญ่ คืออะไรที่เป็นก้อนใหญ่ ไพ่ขึ้นมาซ้ำกามารมณ์ แปลว่าเกิดมีคนมีความรู้สึกกามารมณ์ โดยคนที่รู้จักหรือเป็นเพื่อนกันมาก่อน แนะนำ เพราะนี่คือไพ่เพื่อน ไพ่คนรู้จัก บ้านเงินทอง รถ วิญญาณ วิญญาณรับรู้ ในนี้ถ้าถามจริงๆแล้วเนี่ยทั้งอุบัติเหตุและการตั้งใจบางอย่าง ตอนแรกอาจจะไม่ได้คิดว่าเรื่องราวจะร้ายแรงขนาดนี้ แต่มีผลประโยชน์บางอย่างที่เป็นของขวัญก้อนใหญ่ จัดสรรปันส่วน และเรื่องกามารมณ์มา ในนี้หมายถึงยื่นบันได จะช่วยช่วยได้แต่ไม่ช่วย สังเกตดูบันไดนี้นะคะ คนนี้ขอความช่วยเหลือ คนนี้ยื่นบันได เขามีบันไดยาว แต่เขากลับยื่นบันไดสั้น ดูเหมือนจะช่วย แต่ไม่ช่วย จริงๆชัญญาได้เปิดในวันศุกร์หลังจากที่ที่มีข่าวว่า จมน้ำแต่ยังไม่ได้พบร่าง ตอนเช้าประมาณ แปดโมงยี่สิบ ชัญญาได้เปิดแล้วที่อยู่บน Facebook ชัญญา เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ ก็จะเป็นรูปที่ค่อนข้างจะซ้ำกับที่วันนี้ที่ข่าวสดสัมภาษณ์นะคะ เนี่ยไพ่ค่อนข้างจะซ้ำ มีการง้องอน อีกคนโกรธ อีกคนง้อ แล้วก็โดนควบคุมบางอย่างนะคะ ฟ้าผ่า ค่อนข้างที่จะเกิดแบบฉับพลัน ปุบปับฉับพลันเลย ฟ้าผ่าคือ เกิดขึ้นโดยไม่ทันคาดคิด โดนล็อกล้อไปต่อยาก งัดข้อ คือตอนนี้มีอยู่สองฝ่ายพยายามงัดกันไปงัดกันมา หรือเหตุการณ์บนเรือนั้น ทะเลาะวิวาท งัดข้อขัดแย้ง โดนแทงข้างหลัง หรือโดนแทง หรือเรียกว่าโดนทรยศหักหลัง และมีของมีคม ทิ่มแทง มันเรียกว่าตอนแรกไม่ได้เจตนา แล้วเกิดพลิกผัน ฉับพลัน ฟ้าผ่า แล้วสถานการณ์ ปุบปับ แล้วอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ในน้ำมันเสี่ยง มันก็เหมือนกับอยู่หน้าผาไม่ต่างกันถูกไหมคะ เกิดอะไรขึ้นก็มันอุบัติเหตุได้ง่ายมากๆ ไพ่ Justice คือพิพากษา การหันหลังจากไป เงินก้อนใหญ่ ทุกข์ใจในรัก สามคนชนถือแก้ว The Sun ถ้าถามคดีนี้จะได้รับความยุติธรรมพอสมควรจากหลายๆแหล่งหลายๆข้อมูลแต่ไม่ได้บอกว่าจากการการทำงานของหน่วยงานใดเพราะว่าถ้าถามว่าอาจจะมีการยืดเยื้อหรือการที่หลายๆข้อมูลที่คนที่รักน้องได้ช่วยช่วยกันนะคะ เนี่ยเป็นไพ่คนรักมากๆงานใหญ่เลยงานนี้ สำหรับใครบางคน คาดหวัง ไพ่แม่ไพ่ The Empress ไพ่แม่แล้วตามด้วยยากจนหรือหมายถึงไพ่ขอทาน ถ้าคาดหวังว่าจะได้สิ่งไหนไม่ได้สิ่งนั้นค่ะหรือได้ไม่เท่ากับที่คิด